ดู skin ไม่เสร็จเลย
ทริงทูอาริกาโต
<laughs> แตงกวา69อีกแล้วเหรอ
อะไรคือแตงกวา69อ๋อใช่เหรอ
ฝั่งเรา เพิ่ง endorse ให้มันเมื่อกี้
ทำไมไม่ให้เราบ้างอะ
ให้เราไม่ได้ เล่นอะไรอ่ะขี้เกียจเล่นแล้ว
อืม
เป็นอะไรก็ได้
เล่นแบบไม่ต้องเล็งไง
มันก็ไม่เล็งทุกตัวนะเว้ยเกมนี้
เอ้ยคืออะไร
ส่วนใหญ่จะไม่เล็งมากกว่านะเว้ย
ส่วนใหญ่จะ
นายฮาร์ดวิจิตร
ไม่เอาแบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
หอบ
แล้วทีมชนะ
มึงอ๋อไม่ต้องทำอะไรอ่ะกด escape ใช่ป่ะแล้วก็
<laughs>
exit to desktop อ่ะสัตว์ เหี้ยจบไป
อะไรวะ
<coughs> เอาทำไมกูเข้าวาร์ปไม่ได้อ่ะเอ้ยกูกดทีแล้วนะ
แล้วตั้งปุ่มเป็นอะไรแล้ว
เอากูเคยตั้งแล้วเนี่ย
ตั้งทุกตัวหรือเปล่า
บ่แน่ใจ แต่ตัวอื่นเข้าได้นะ
มาแล้วฟาร่าครับ
เดี๋ยวพอตั้งเหี้ย
โอ้ฟาร่า
ผมฟาร่าครับผม
ขนมกรุบ
ไปหมดแล้ว เอ้ยมีคนเข้ามาแล้วซ้ายอ่ะ
ริปเปอร์เดินเข้าไปแล้ว
ริปเปอร์
เกะกะเหลือเกินในเสาเนี่ย มันจะฆ่ากู
เนี่ยขนมกรุบ
ฮิวหน่อยมีไหมตัวฮิวอ่ะ
เฮ้ยมันมีคนออกไปข้างนอกนะเว้ย
เซนดาต้า ฮิวทั้งสองตัวฮิวหน่อย
เปิดมาข้างบนเหรอ
ลงไปแล้ว
อืม
เมอร์ซี่อยู่ตรงนู้น
โอ้ยเจ็บค่ะฟาร่าขา
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วรีปเปอร์ครับผมขึ้นไป
แรงนะ
เฮ้ยโหยิงหัวไม่ทันยิงหัวไม่ทัน
แล้ว ยิงหัวทันก็ไม่ตายอยู่ดีไม่ใช่วิดีโอ
ตาย
ระเบิด เฮ้ยอะไรใครยิง
ตัวที่จะให้ตายเสือกไม่ตาย
แล้วทำไมหล่นวะ มีคนอยู่ในพอยต์อ่ะ
เฮ้ยพอยแอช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 
กูว่ากูโดนยิง
ออกแม่งเลยแล้วกันจบๆไป
อืม แต่ริปเปอร์
เอา บอกเลยฟาร่าในขนมกรุบ
ขนมกรุบได้ไงวะเล็งยาก
เก่งไง มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูนักหนาฮะ
เออ
เอาเมอร์ซี่
โอ้โหโอ้โหมันน่าจะต้องฝืนตัวเองขนาดนี้
เมอร์ซี่เอ้ยไม่ใช่วินสตันถอยมา
เอ้าไม่รอดทำไมไม่ตายอ่ะเมอร์ซี่อ่ะ
นี่ไงตายแล้ว
โอ้โห ลากไปตบ นั่นไงล่ะ
จะเอา ได้วะ Group up with me เอาได้หนึ่งสองตัวด้วยกันนะผม
ไปหน้าบ้านมันเลยไหมล่ะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีใครอยู่
เฮ้ยได้สามว่ะ
เอ้าอ้าวเรียบร้อย ขนมกรุบ
หนุ่มกรุบยังไง
<laughs>
ต้องสร้างทางหนีที่ไล่ไว้ให้ตัวเองก่อน
สวัสดีที่ไล่อองตอง <laughs>
ไร่อองตวน
ตวนคุยนั่นแหละครับผม
<laughs>
เอ๊ะน่ารำคาญจริงๆ ตาย
เอาฟาร่าบิน
เฮ้ย ขึ้นไปอีกแล้วไอ้นั่นอะ
ชุบชุบไอ้สัตว์ชุบจะชุบ
รีปเปอร์
ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยเกือบตายหากันทั้งตี้แล้วมั้ง
เงียบเลยมึงเงียบเลยมึง
ไม่ไปแล้ว <laughs> หนีลิงมาเจอไม่
มนูนองตองไง เฮ้ยเมอร์ซี่เกือบตายครับผม
เดี๋ยวจะติดเดี๋ยวจะติด
เฮ้ยเฮ้ยบิดเข้ามาบิด
สลัมบิดสลัมบิด
ฟาร่าอยู่ข้างบนกับเมอร์ซี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยมังกือมังกือ
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ฟาร่าตัวนี้บินไม่เก่ง
เป็นไม่เก่งก็เดินให้เก่งแล้วกัน
ไม่ไปน้อง
ดีว่าข้างบนเพื่อนหน่อย
ริปเปอร์ริปเปอร์มา
ดีว่าจะตายแล้ว บ๊ายบาย เนี่ยแบบไม่ต้องทำอะไร
ปล่อยดีว่าจิวไว้
ไม่ทัน
เดอร์แม่งแล้วกัน
ไปออก
อย่าพึ่งกูได้ <laughs> แหมไม่ดูของกูสักหน่อยเหรอ
<laughs> ได้ได้ไงวะ
<laughs>
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย